สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองพะแว่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของคุณครูคำพันธุ์ ตุลากัน ที่สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ มือตบตาตบมือตบมือตบไหล่อ้าว ดังๆค่ะ อ้าว มือตบตาตบมือตบมือตบไหล่ดังๆลูก แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตาตบไหล่ตบมือตบ สโลแกนป.1 1 2 3เย้ พอแล้วค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง เอาข้างหลังทำอะไรคะ นั่งตรงๆค่ะ มิ้น หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง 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 นักเรียนคะเล่นอุปกรณ์การเรียนได้ไหม มิ้นเตือนครั้งที่ 1ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เราจะเขียนตามคำบอกคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น คำที่ 1เขียนคำว่า ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เขียนเลยค่ะ ทออะไรคะ ทอทงขึ้นมาก่อนเลย เอาเลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัว อย่ามัวเลย อย่ากลัวเลยว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด ธรรมชาติ เขียนเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
ธรรมชาติ เอาเขียนไป เขียนไป มีรอหันด้วยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีสระอาไหมนักเรียน
ไม่ค่ะ
ไม่มี ธรรมชาติ ธรรมะอะไรนะ ชาอะไรนะ ชาติ ธรรมชาติ เวลาเขียนนะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากลูกเก่งมาก แสดงว่าตั้งใจเรียนเวลาครูสอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนที่ตั้งใจเรียนเวลาครูสอนอ่านจะเขียนถูกนะนักเรียน คนที่ตั้งใจเรียนเวลาครูสอนอ่านจะเขียนถูก ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ
หนูค่ะ
คำที่สองค่ะ เขียนคำว่า ปรุงรส
ปรุงรส
ว้ายว้ายตายแล้วตายแล้ว ปรุงรส
ปรุงรส
สะกดพร้อมกันปเราปรุงปรุงมาปรุง
ป
เรารสรสอรส
เรารส
ปรุงรส
ปรุงรส
เอาเร็วปเราปรุงปรุงมาปรุง ปอปลารอเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปเราปรุงปรุงมาปรุงเรารสรสอรส
เขียนแล้วค่ะสองแผ่น
โอเคค่ะ คนไหนที่ตั้งใจเรียนนักเรียนจะอ่านออกเขียนได้
สองแผ่น
เวลาครูให้เขียนตามคำบอกก็จะไม่เครียดสบายสบายชิวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชิวๆไหม รถอะไรเนี่ยรถปรุงอะไร รอเรืออยู่ไหน ปรุงรถรอเรือมันติดกับงองูเหรอ ขยับด้วยค่ะแก้ไขด้วย อย่าให้ไปซ้อนกันนะคะ เขียนตัวหนังสืออย่าให้ซ้อนกัน
โอเคค่ะ
ต่อไปค่ะสุขภาพ
สุขภาพ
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 สออุสุสุขอสุขสะกดดัง
สออุสุขอสุข
ๆเอาเขียนเลยค่ะสออุสุสุขอสุข สออุสุสุขอสุขพออาภาพาพอผ้าเอาก้มลงเขียนเลยค่ะ พออาภาพาพอผ้า พออะไรนักเรียนพออะไร
พอสำเภา
ใช่พอสำเภาตัวอะไรสะกด พอผ่าน ปาดบอกขนาดนี้เลยเหรอ สุขภาพ ใครเสร็จแล้วยกมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่สายเอวไปมาใครเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้นหน่อยยักไหล่สายเอวไปมา ยักไหล่สายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาโป้งชิงชิงชิงโป้งโป้งชิงชิงชิงโป้งโป้งชิงชิงชิงโป้งโป้งชิงเดินนางเด้อเดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อตึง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  ป้าคนที่เสร็จก่อนลุกขึ้นมา ร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็เต้นแล้วคนที่ยังไม่เสร็จเสร็จยังเสร็จแล้วค่ะต่อไปค่ะเกียรติคร้าน
เกียรติคร้าน
เกียรติคร้านอู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอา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  เอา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  เกียรติคร้าน
เกียรติ
กอเอียเกียเกียจอเกียรติสะกดดิกอเอียเกียเกียจอเกียรติคอรอ อาคราคราโนครานครานไม่โทคราน เกียรติคร้าน สะกดเองสิลูกคอยเอเกียเกียจอเขียด
เสือครับ
เอาสะกดเกียรติคร้านสิ
เกียเกียเกีย
เกียจอเขียดคอรออาคราครานอครานค่ะไม่โทคราน ใครเสร็จแล้วชูมือ เสร็จแล้วชูมือเลยค่ะ เก่งจังเลยเอาวางไว้ค่ะดินสอยางลบวางไว้ ตั้งตัวตรงๆค่ะ เกียรติคร้าน
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ
ต่อไปค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คำต่อไปนะคะ
สัญญาณ
ไม่ใช่ค่ะ สำคัญ
สามพัน
สำคัญ
สามพัน
เอาเร็วเขียนสำคัญค่ะ พร้อมสามคออาคาค่านอคันสำคัญยอผู้หญิงแทนด้วยตัวอะไร
น้าหนู
เป็นมาตราแม่กลเป็นมาตราแม่กล ค่ะนอคันอย่าไปเขียนนอหนูลงไปล่ะถ้าเขียนนอหนูแสดงว่าเป็นคำอ่านใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
คำต่อไปค่ะบริโภค
บริโภค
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 บอใบไม้อ่านว่าบอ รออีริพอโอโพ โพคอโพ บริโภค เอาสะกดคำว่าบริโภคให้ครูฟังสิ บอใบไม้อ่านว่าบอรออีริพอโอโพ โพคอโพ
บริโภค
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ สะกดคำว่ารสเค็ม รอโอโรโรสอรสคอเอเคเคมอเค็มรสเค็มเอาเขียนรสเค็มมา เราโรโรสอรสคำที่7นะคะนักเรียนไปเขียนคำที่7เลยค่ะเราโรโรสอรสเขียนคำที่7ก่อนถ้าใครเขียนไม่ทันเขียนคำที่7ก่อน เราโรโรสอรสคอเอเคเคมอเค็ม คนที่เขียนไม่ทันแสดงว่าไม่แจกลูกตามครูนะลองสะกดคำว่ารสเค็มก่อน
เรารถสอรถคอยเคเข้มคอเค็มรสเค็ม
สะกดดังๆค่ะ
เรารถสอรถคอย
เขียนตรงนี้รสเค็ม รสเค็มอยู่ตรงนี้
รสเค็ม
สะกดรสเค็มดังๆ
เรารถสอรถ
คอเอเค
เค เข้มคอเค็มรสเค็ม
ดังๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
รสเค็มใครเสร็จแล้วยกมือ ต่อไปค่ะ ประโยชน์
ประโยชน์
ปรประโยโยโยชอโยดนอหนูกาลันสะกดพร้อมกัน1 2 3ปรอาประโยโยโยชอโยดนอหนูกาลันประโยชน์เอาใหม่เอาใหม่เอายังไม่ต้องเขียนเลยค่ะสะกดประโยชน์พร้อมกันดั ให้ครูฟังก่อน นอหนูการัน เอาเขียนไปประโยชน์ บรอาประ ยโอโยโยชอโยด ยโอโยโยชอโยดนอหนูการันประโยชน์เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งขึ้นเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าเขาตั้งใจเรียน ตอนที่ครูสอนเขาตั้งใจเรียนทุกกิจกรรมเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเขียนตามคำบอกได้ด้วย สามารถ
สามารถแล้วค่ะ
เขียนสามารถเลยค่ะ สออาสามออามารอโอโรโรถอรถสามารถ สะกดสามารถดัง
สาม
ๆมออามารอโอโรโรถอรถสามารถ
เสร็จแล้วครับ
คำสุดท้ายเขียนคำว่า รสชาติ
รสชาติ
เขียนรสชาติลงไป รสชาติ
รสชาติ
สะกดรสชาติดิเราโรโรสอรสชออาชาชาตอชาติรสชาติรสชาติใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะกดรสชาติให้ครูฟังดังๆที่สุดเลย
เราโรโรสอรสชอชาชาตอชารสชาติแล้วค่ะ
โอเค
แล้วครับ
คุณลิถามาดูผลงานนักเรียนค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นผลงานการเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอนโดยคุณครูพันธ์ ตุลากัน ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นนะคะ ใช้นวัตกรรมของคุณครูพันธ์ที่สร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ